สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้เราจะมาปลูกต้นผักอีตู่ครับผมพี่น้อง มีผักอีตู่แล้วก็มีอันหยังนี่ บักหุ่ง อันนี้ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
ปลูกต้นหยังก่อน เอาหมากหุ่งก่อนดีกว่า หมากหุ่งนี่ไปขอมุมนี่ดีกว่า พี่ว่ามุมนี้น่าจะเหมาะกับหมากหุ่งมากเลย
มุมแผนๆ เป็นแปน มีน้ำขังนิดหน่อย
นี่ใกล้ต้นกล้วยเกินไปบ่
บ่ใกล้ดอก เอานั่นออก มันตายแล้ว องุ่นคือเห่าขนาดนั้น
องุ่นสงสัย บ่ไปหาองุ่นเลย ลูกจิกนะ
ไปขุดซะก่อน แล้วก็ฉีกถุงใส่เลย มันบ่มีจกมีเสียมบ่
มี
บ่เอามา
หรือว่าอันนี้มันขุดง่ายกว่า
โอ้ย จกขุด มันต้องขุดใหญ่ๆ ได้นะ อย่าเฮ็ดฮากมันขาด เพิ่นชอบปลูกทำรากมันขาด ผักบุ้งก็มีเด้อพี่น้องนี่ ยอดอวบๆ เลย
ต้นตะไคร้เขาเริ่มงามเบิดแล้วนะ
แม่น
ต้นกล้วยก็เริ่มติดกำลังงามเลย ต้นกล้วยก็ได้
ตะไคร้ก็สามารถเก็บไปกินได้แล้วนะคะ
แม่น
แต่ว่าดินมันเป็นสีดำๆ มันเลยอยากดำๆ จังหน่อย มันสิหอมบักคักไปแล้วพี่น้อง
โอ้ คันตัดง่ายสิคักเนาะ อยู่นาแบบเงียบๆ นะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป โอ้
บรรยากาศดีเลย
เฮ็ดงานแบบสบายเลยล่ะ
เอาไปฉีกใกล้ๆ สิคะ ยกไปใกล้ๆ ยกไปใกล้ๆ
ลงมาถุงบ่ได้บ่
หั้นเด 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 ก็บ่ได้แล้วเนาะ ก็บ่สิ ที่จริงเขาให้เอาแนวมาตัดดีๆ เดี๋ยวทำรากมันขาด มันจะเหี่ยว เต้าเหี่ยว เออ คืออยู่ คืออยู่ มะละกอต้นเตี้ยลูกดก
แม่น เฮิงโลดนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อเป็นหมาก
บ่
ลูกไปขุดหยังอะลูก บ่ต้องขุดหม่องนั้นเด้อ
ซอยปะปะ
ปลูกอยู่หม่องนึงเด้อ บ่ต้องขุดหม่องนั้น บ่ต้องขุด
ลงไปเหยียบขี้ตมอีกแล้ว นี่เลย ก็แม่นน้ำหยังเจ้าหันไปซิมเบิด
อันนี้ปลูกฝั่งไหนดี นี่นะ เป็นทางนี้ หลังบ้านนะ
ดิกมาแม่ มาแม่ ดิกเร็วเร็ว ต้นกล้วยมันก็เริ่มแบบว่าเติบโตแล้วนะทุกคน
ดูตรงไหนดี นี่ปะ
ปลูกไปเลย อะไรยายๆไปแถวๆนี้แหละ
เกิดไงอะ
มันขายเบี้ยละ 10 บาทมันบอก มันขุดอันนั้นโพด มันขุดอีก ข่มขืนมัน ฮากมันพังมาแล้วนะ
หมอหามันกันนั่นแหละ โอ้ย รอดอยู่แล้วล่ะ
โอ้ย ไปเลยเต๋อ ไปปลูกใกล้ๆกัน
นั่นบ่ ใกล้ๆกันบ่
พอแล้วไปปลูกวางอื่นเหรอ นะ ไปปลูกฟาง ปลูกฟากของอีเฟอร์ไปอีก
บ่
เออ นั่นแหละ
ก็เลยถมดินนะฮอดพู้นเด้ ฮอดเกือบคันนาพู้นเด้ <laughs> หยก
มันไหลไปบุญให้นามาแล้ว ไหลไปให้นามาแล้ว
นี่วิธีแกะมัน ถุงมัน
อ๋อ มีวิธีแกะแบบนี้
นี่ครับ
<laughs> ลองดู ที่ได้ขายอยู่ปะ
อันนี้ต้น ต้นอิหยังมัน ต้นแปลกๆดอก
ไปปลูกที่อื่น ไปปลูกที่อื่น
มันต้นหมาก กินขมๆ หมากขม มันหวานอิหยังมันนะ
ไม่หยัง <laughs> มันเป็นอะไร หมากขมหมากหวาน
เนี่ย
มันสิมาปลูกพี้ มาปลูกพี้ มันปลูกนี่แทนกกอันนี้ มันสิงาม
ปลูกต้นน้ำมาขึ้นพี่น้องเบียร์นะ เฮ้ย เป็นห้าเลยนะเลย
มันตายแล้ว มันเป็นฮากเป็นเหือกไปจ้ะ
ตายลูก พิสูจน์ ตายได้ยัง
หน่วยพิสูจน์หลักฐาน
มาพิสูจน์ ตายยัง
ตายยังแล้ว
ตายขึ้นมา
<laughs> ผู้ช่วยของเรานะคะ
เออ ผู้ช่วยกันก่อกวนขนาดเลย
เอามีหมูตี้มื้อนี้ บ่มีไผเห่าเพิ่นเลยมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาอะโวคาโดมาปลูก แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ต้นมันแข็งแรงก่อน
โดโด้เนี่ย ปลูกแนวเนี่ยพอดีงามเลย เพราะว่า
แต่กลัวไม่เป็นหมากอะ มันเข้าพรรษาแล้ว
ปลูกเป็น นี่ มาเหลือต้นนี้อย่างนี้ นี่ฝนก็
เหลือฟ้าทะลายโจร
ฝนก็เริ่มตกยิบๆแล้วครับทุกคน ยังที่จะเตี๋ยว
หก ปลูกใส่ก็ได้ฟ้าทะลายโจรน่ะ ที่เฮายังบ่ถมดินน่ะ เป็นพืชระยะสั้น
พูดนี่บ่ เอา ฟังแนว ลูก บ่ขุดหม่องนั้นลูก บ่ปลูกนั่น
เด็กมานี่
เดี๋ยวมาขุดสิมา
สิไปขุดอันใด โดนตัดเล็บล่ะ ยังอยากขุด โดนตัดเล็บเลย ดื้อมาก
โอ้โห ปลูกมันขี้ดินครับ ดินแข็ง
มันไปแข็งพี่สัง มันยังอ่อนเนาๆ กูเจือนลงให้นาเมื่อละบุญ
ต้นยังน้อยๆ
จาก จะไม่ตรงพี่สังอ่ะ ปลูกไป เอ้า เป็นอันนั้นเพิ่น นี่อย่างก็น้อยคือจิ๋วค่ะ มันสิมีชีวิตรอดอยู่แบบนี้ อย่าไปปลูกใกล้กัน อย่าไป อย่าไป
โอ้ย มีแต่ปลูกก็ปลูกหลาย
ปลูกปะไว้รู้อะ บ่อยากได้หยังก็จั่งคัดเลือกเอา
ฟ้าทะลายโจร กันโควิด ที่มีคนมาลักของเฮาหมดเลย
เออ
เติบโต
ไป ขยับไปพู้น ฟังพู้น หลายๆคนอาจจะบอกว่า ครูติ๋วคือบ่ซ่อยบ่าวเบียร์ปลูกนะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็บ่าวเบียร์ปลูกมันจะงาม
ครูติ๋วปลูกบ่ขึ้นหรอก ใครยังปลูกบ่งามเลย ปลูกเบียร์บ่ได้ เบียร์งามกว่าเด้
เพิ่นปลูกก่อนไง เขาปลูกทีหลัง ดีแล้วมันขึ้นนะ มันบ่ตายนะ <laughs> เอาไปปลูกฝั่งนู้นน่ะก็ได้เพิ่น
ข้างหน้า ข้างหน้ามา ไปดิ ข้างหน้า
ดิกขุดหลุมท่าล่ะ
มันจะเต็มป่ะ
จนเต็มคันนาละไหลบ่าแล้วฮะ
มันก็แบบยุบเข้ามาคือเก่าหมดเลย แต่ว่าดินก็มีต้นกระเจี๊ยบหลายอะเนาะ ต้นกระเจี๊ยบนี่ไม่ได้ปลูกนะทุกคน เพราะว่ามากับดิน มากับดิน ถืกฝนนั่น เกือบบ่รอดนี่ต้นนี้
ดอกแคดอกนี้บ่
นี่ ใบมันเหี่ยวเลย ถืกฝนแล้ว ขึ้นเลยทีนี้
ดิน เด็กๆ ขึ้นมาแม่ลูก คือสิคักเนาะ เข้ามาอยู่นา
ไอ้สิเล่นขนาดนั้น
บ่ก่อกวน
เสร็จแล้วครับทุกคน ปลูก นี่ตะไคร้จะปลูกงามงามหมดเลย ปลูกง่ายเลยเห็นบ่ ม่วงงาม ต้นกล้วยก็เริ่มใหญ่ละนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ